ทำไมท่านคิดเช่นนี้ แต่ไม่มีคำตอบครับคำตอบก็คือ ก็จะเอามหาดไทยคืนนะ แต่ผมเชื่อว่า ท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธาร ท่านไม่ได้พูดจากความต้องการในใจของท่านเอง ต้องมีคน บอกให้ท่านพูด เพราะในที่สุดท่านเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ของท่าน ก็ได้มายืนยันว่า ไพ่ใบสุดท้าย คำนี้นะครับผมหวังว่าคนที่พูดคำนี้น่าจะจำได้ว่าท่านพูดกับผมที่ไหน ไพ่ใบสุดท้าย คุณไปอยู่ กระทรวงสาธารณสุข โดยท่านเลขาธิการนายกรัฐมนตรี มาหาผมถึงกระทรวงมหาดไทยแล้วก็บอกว่าต้องเป็นเช่นนี้ไพ่ใบสุดท้ายซึ่งวันนั้นก็คือวันที่ผมได้ ฝากท่านไปกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีว่าพรรคภูมิใจไทยขอถอนตัวนะครับซึ่งหลังจากวันนั้นเป็นต้นมานะครับ ก็ มันบังเอิญช่างเหมาะเจาะที่มีเรื่อง คลิปเสียงออกมาพอดี คลิปอังเคิลนั่นแหละครับ ซึ่งก็ยิ่งทำให้การตัดสินใจถอนตัว ของพรรคภูมิใจไทย ทำให้เกิดความมั่นใจว่าถึงเวลาที่เราต้องถอนตัวแล้ว นะครับไม่ใช่เฉพาะถอนตัวเฉพาะว่าเขาเชิญออกจากรัฐบาลแต่ว่า เมื่อมีเรื่องของคลิปเสียงแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของ บ้านเมืองมันเป็นเรื่องของ สิ่งที่พรรคภูมิใจไทยเห็นว่าอันนี้มีความเสียหายแล้วรัฐบาลขาดความชอบธรรม